สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับผมเดียสามร้อยกับช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้เรากลับมาพบอีกรถยนต์ที่เราเคยยอดมียอดขายเนี่ยอันดับต้นๆเลยนะครับนั่นแก่ Toyota Prius แล้วเราไปเจอกันครับว่ารถคันนี้สภาพจะเป็นยังไง วันนี้อยู่กับผมนะครับผมเดียสามร้อยกับรถ Toyota Prius นะครับเป็นรถยนต์รุ่นแรกๆนะครับในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ออกมาเป็นลักษณะของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ รถ Toyota Prius นะครับตอนออกป้ายแดงนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเป็นต้นไปนะครับท็อปสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับคันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะครับจะไม่ใช่ตัวแผ่นเซลลูล่าที่อยู่ด้านบนหลังคานะครับอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับผมสิ่งที่รถไฮบริดนะครับมันจะเป็นลักษณะของไฟหน้าเนี่ยอมฟ้าอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าสีมันเพี้ยนนะครับเลนส์หน้ากระจกนะครับจะเป็นสีอมฟ้านะครับผมสื่อถึงเรื่องรถคันนี้เป็นไฮบริดนะครับนี่สีฟ้ารักโลกนะครับเป็นตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับผมด้านล่างเป็นไฟ daylight นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านข้างเลยดีกว่านะครับรถคันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางมิชลินนะครับปี สองพันสิบเจ็ด กลางปีนะครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบ กว่าประมาณนี้ เรามาดูในส่วนภายในนะครับผมคันนี้ก็จะมีตัวกันสาดมาให้นะครับจากเดิมจากโรงงานนะครับภายในเป็นสีเบาะหนังดำปรับไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นปรับมือนะครับอ่าเรามาดูในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่านะครับ Toyota Prius เป็นรถที่ ผมบอกว่าถ้าไม่ซีเรียสเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับในราคาที่คุณซื้อตอนนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วคุณซื้อไปเลยไม่ต้องห่วงแล้วที่สำคัญรถประเภทนี้ลักษณะของรถที่ไว้แอบแฟนออกจากบ้านเพราะอะไรรู้ป่ะ สตาร์ทเงียบมากเนี่ยผมสตาร์ทแล้วเนี่ยคุณเชื่อป่ะเงียบแบบไม่ได้ยินเลยนะคือไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะครับผมเรียกมาคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันยี่สิบสี่ กิโลเท่านั้นนะครับอัตราการกินน้ำมันคันนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่ากิโลลิตรนะครับ ระบบการขับขี่ภายในอ่ะผมบอกเลยตรงกลางเนี่ยครับจะเป็น เกี่ยวกับวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม ต่างๆนะเป็น ซี ดี แอล เอ็กซ์ นะครับด้านล่างก็จะเป็นในลักษณะของปรับอุณหภูมิของตัวรถยนต์นะครับแล้วโหมดการขับขี่คันนี้มีทั้งหมด สาม โหมดนะครับคันนี้ถัดมานะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมเอกลักษณ์ของตัว Prius ที่ผมชอบนะครับมันเป็นลักษณะของไม่ใช่ปุ่มกดนะแต่มันเหมือน touch screen กึ่งปุ่มกดผมพูดอย่างนี้ดีกว่าที่คุณเอาสามารถเอามือสัมผัสเข้าไปเนี่ยมันจะมีหน้าปัดโชว์ขึ้นมาตรงกลางทันทีเลยนะครับว่าตอนนี้คุณกำลังจับปุ่มอะไรอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม disc ปุ่มทริปนะครับโหมดต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็น cruise control นะครับเดิมจากโรงงานกระจกนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับคันนี้สวยงามทีเดียวเชียวแล้วก็มีเบาะร้อนด้วยนะครับเบาะอุ่นนะครับอยู่ตรงนี้ปรับจากตรงกลางที่อยู่ด้านใต้นี้นะครับอ่าถัดมาดูส่วนของภายในด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับคันนี้เป็นรถซีดานที่น่าใช้นะซื้อให้ลูกใช้ตอนเข้ามหาลัยกับราคาตอนออกป้ายแดงล้านสองนะ ตอนนี้แค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับห้องโดยสารข้างในเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับผมรถซีดานแล้วก็ช่องสัมภาระด้านหลังนะครับก็คือถ้าคุณใส่ของเนี่ยก็จะไม่มีไม่มีตัวอะไรกั้นนะ ตรงกลางจะเป็นที่วางแก้วนะครับผมถ้าตัวท็อปก็หลังคามันจะเป็นหลังคาอ่าหลังคาแก้วคันนี้ นะภายในก็สบายๆส่วนสูงผมประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่านะครับก็ยังเหลือเยอะๆเลยนะครับเหลือเยอะเลยนะครับเหลือเยอะเลยกว่าจะถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับอ่ะไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยนะครับ นี่โลโก้ไฮบริด นี่ด้านหลังนะครับผมก็คุณก็จะเห็นนะครับแผ่นถาด อ่าไว้รองสัมภาระ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของนี่ไม่มีอะไรเลยมันจะเป็นที่แบตเตอรี่ไฮบริดเขาอยู่ด้านหลังนี้นะครับเก็บสัมภาระได้ ส่วนหนึ่งด้านข้างก็เปิดได้นะครับไว้เก็บสัมภาระทั้งซ้ายและขวามีฝาปิดหมดเลยนะ แล้วก็จะมีแผ่นตัว ลากมาปิดกัน สัมภาระนะครับ นี่ ลากมาปิดได้เลยไม่แนะนำให้วางของนะครับเดี๋ยวขาดเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับคันนี้ว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์อะไรไปดูกันเรามาดูในส่วนของห้องห้องเครื่องกันเลยนะครับผมว่าห้องเครื่องคันนี้กับเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกว่าเนี่ยสวยไหมปึ๊บเปิดมา เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเบนซินโครงสร้างด้านซ้ายมือนะครับผมถือว่าสวยมากเลยไม่ได้มีการชนหรือบิดเบี้ยวนะครับผมขอบของตัวรถต่างๆยังถือว่าสวยงามมากๆนะครับด้านซ้ายและด้านขวาคานตรงนี้ รอยสติกเกอร์ต่างๆนะครับเพจต่างๆอยู่ครบถือว่ารถคันนี้สวยมากแผ่นกันความร้อนทุกอย่างยังคงอยู่ครบ และสวยงามมากๆไม่มีการหลุดลุ่ยเลยนะครับคันนี้ ใครที่กำลังสนใจรถประเภทนี้นะครับก็บอกก่อนเลยว่า คุณซื้อไปเนี่ยในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยมันหายไปเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากออนออกป้ายแดงนะครับออกป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาทในตัวเริ่มต้นนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาเลยในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจากไฟแนนซ์ได้ สามแสนห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับแล้วแต่เครดิตของคุณลูกค้าด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ สี่ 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 นะครับผมหรือได้ at sign สามร้อย กะรัตของเรานะครับเรารับประกันรถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหรือตัดต่อนะครับหากทางลูกค้าไปพบเจอนะครับเรายินดีซื้อคืนคุณเต็มจำนวนให้คุณซื้อไปแต่ว่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณอีก สองแสน บาทนะครับผมเดี๋ยวรบกวนทีมงานเอาน้ำให้ผมเลยนะครับคอแห้งหมดแล้วนะครับอ่ะออกรถกับเรานะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของการเก็บงานนะครับเรามีฟรี warranty นะครับผมให้คุณนะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นเรายังมีในส่วนของการขัดสีเคลือบแก้วเก็บงานสีให้สปาภายในสปาห้องเครื่องทุกอย่างแบบจัดเต็มนะครับไม่ต้องห่วง ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถคันนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทย้ำนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อไปใช้งานขับไปเลยไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับรถประเภทนี้ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมหลายท่านที่กำลังติดตามผมนะครับก็จะได้พบกับคำคมในทุกๆวันนะครับอ่ะวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับคำคมวันๆต้องรับมือกับรถติดชีวิตทาสในห้องแอร์จ้องหน้าคอมมากกว่าหน้าแม่เงินเดือนที่ยิ่งแย่แต่แพ้ไม่ได้ลุยครับทุกคน